ไป และนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านกีตาร์ สวัสดีครับคุณคือใครเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ผมคือผู้เชี่ยวชาญในด้านกีตาร์ แน่นอนกีตาร์มีทั้งหมด 6 สาย บอกทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วคุณอยู่กับกีตาร์นานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อ ผมอยู่กับมันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้ากลางวันเย็น หรือว่าตอนผมเข้าห้องน้ำนั่นก็คือ ผมเอามาไปขี้ แน่นอน ผมเอาไปเล่น
แล้วคุณรักกีตาร์ของคุณขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวผมขอเอาไปเก็บก่อนนะครับ คือผมรักมันมากจะคอยทนุถนอมมันอย่างดี เฮ้ย เอ้ย ทำไมวางไม่ได้วะไอ้สัตว์เอ้ย วางไม่ได้เลยไอ้เย็ดแม่ง
และนี่คือเวลาที่คุณอาบน้ำ
ลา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 มาอาบน้ำเอ้ยลูกพ่อใจจะจะอย่างนี้ลูกไอ้สัตว์ลูกเอ้ย
และนี่ก็คือระดับความฟินของคุณ
โอ้ย โอ้ยเสียวเว้ย โอ้ยเสียวเว้ย โอ้ย อะไรมันจะเสียวปานนี้ โอ้ยเสียวโอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โห ละเล็กละเล็กตรงนั้นแหละตรงนั้นโอ้โหใช่อ๋อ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียวจริงๆ
และนี่ก็คือเวลาที่คุณเต้น เพลงมึงนี่มันกับท่าเต้นมึงมากเลยลูกยังอีกยังกูด่ายังไม่สำนึกมันดูหน้ามันดูอีกไอ้สันดานเลย
อยากที่อย่างกับหนังฮอลลีวูด 1 2 3 บุก ระวังศัตรูอยู่ที่ 12 นาฬิกาบุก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 ทุกคนทุกคนระวังตัวด้วย ไปบุกทุกคนอย่าลงเชื่อในกลอุบายของศัตรูไปไปไป go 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 ยิงยิงจัดการมันในราบคาบ ทุกคนมอบ ไอ้ไก่เอ้ยกูบอกแล้วอย่าเล่นเกมมากไอ้สัส และนี่ก็คือไอติมแตงโม สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาสอนทำไอติมแตงโมโดยไม่ต้องแช่เย็น ก็ตอนแรกก็มีช้อนนะช้อนมาหนึ่งคันแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปเลยนะจึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็หมุนให้ได้องศามัน สัก360องศานะ แล้วก็ดึงออกมาโอ้โหได้แล้วได้มาแล้วไอติมแตงโมดูได้กินด้วยแบบแดก โอ้อร่อย และนี่คือเวลาที่คุณสวยที่สุด ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่า ไปทิ้งตัวลง ลงลงลงไปแล้ว กลับมา กลับมา ไม่ ไม่ เวลาที่คุณแปรงฟัน กูหลอกกูหลอกแล้วกูหลอก การเทสนักแสดงใหม่ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเทสนักแสดงใหม่ของเรานะครับ เอาฉากร้องไห้ ร้องขึ้นดิ แม่มึงไม่ถูกหวยอ่ะ เอาแบบพ่อมึงตายอ่ะ ด่าพ่อกู